สวัสดีครับ พวกเรานอฟสตูดิโอวันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Dust Bunny จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็กสาวสุดธรรมดา อยากหาคนมาช่วยกำจัดปีศาจที่เธอต้องนอนทนฟังทุกคืน เธอก็เลยไปจ้างชายข้างบ้านคนหนึ่งที่ตัวเด็กสาวเชื่อว่าเขาสามารถฆ่าปีศาจได้ โดยที่เธอก็ไม่รู้เลยว่าเขาไม่ได้ฆ่าปีศาจแต่เขาน่ะคือโคตรมือสังหารที่ไล่จัดการพวกคนชั่ว จนถูกขนานนามว่าเป็นนักฆ่าที่เก่งที่สุดต่างหาก ซึ่งบทสรุปในการจ้างฆ่าปีศาจของหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง การต่อสู้ของเพื่อนบ้านคนนี้จะโคตรโหดโคตรมันขนาดไหน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่บ้านของเด็กสาวคนหนึ่ง โดยเธอคนนี้ก็เป็นเด็กสาวที่สุดแสนจะธรรมดามีชื่อว่าออโรรา ในทุกคืนที่ออโรราจะนอน เธอมักจะได้ยินเสียงอะไรผิดปกติบางอย่างมาจากใต้เตียง และไอเสียงที่ว่านั่นมันก็ทำให้เธอหวาดกลัวมากๆ ขณะที่ทำให้เธอจินตนาการขึ้นมา ว่าใต้เตียงของเธอมันน่าจะมีปีศาจอยู่แน่ๆ จนสุดท้ายในคืนที่เธอทนไม่ไหว ออโรราก็ได้กรีดขึ้นมาอย่างสุดเสียง ทันทีที่เธอได้ยินเสียงประหลาดนั้น ไม่นานพ่อและแม่บุญธรรมของเธอก็เลยเข้ามาดู เพราะในหลายวันมานี้ออโรราก็มักจะหวาดกลัวจนกรีดร้องอยู่ตลอด ซึ่งในตอนที่พ่อกับแม่ของเธอเข้ามา ออโรราก็จะเตือนว่าอย่าไปอยู่ตรงพื้น แต่ทั้งสองคนนั้นที่รู้ดีว่าออโรราก็คิดไปเอง พวกเขาก็เลยพิสูจน์ให้เด็กสาวดูว่าใต้เตียงมันไม่ได้มีปีศาจอะไรทั้งนั้นทำให้เมื่อพ่อกับแม่ไม่ได้ช่วยอะไร ออโรราก็เลยจำเป็นต้องเอาตัวรอดด้วยการออกไปนอนนอกระเบียง แต่ถึงจะทำอย่างนั้น เธอก็ยังไม่สามารถข่มตานอนลงไปได้อยู่ดี มีหนำซ้ำหลังจากที่ออโรราได้ยินเสียงประหลาดอีกครั้ง ด้วยความคาใจเธอก็เลยปีนเกาะหน้าต่างมองกลับเข้าไปดู จนทำให้เธอได้เจอเข้ากับปีศาจกระต่ายน้อย ที่มันได้ส่งเสียงและทำอะไรบางอย่างอยู่ใต้เตียง จากความกลัวที่มันสะสมอยู่ในใจ ออโรราก็เลยอธิษฐานกับดาวตกแล้วก็หิ่งห้อยที่บินเข้ามาหา โดยเธอก็หวังว่ามันอาจจะมีสิ่งบางอย่างที่สามารถปกป้องเธอจากความชั่วร้ายเหล่านั้นได้ พอสิ้นสุดคำอธิษฐาน ไม่นานเจ้าหิ่งห้อยตัวนั้นก็ได้บินลงไปหาชายที่กำลังเดินอยู่ข้างล่าง นั่นก็เลยทำให้ออโรราเธอมีความหวังเล็กๆ ว่ามันอาจจะเป็นชายคนนี้ก็ได้ที่จะมาช่วยเธอกำจัดเจ้าปีศาจตัวนั้น แม้มันจะเป็นความหวังที่สุดแสนจะลิบหลี เด็กสาวก็ยังพยายามลองตามสืบดู ว่าชายปริศนาคนนี้เขาเป็นใครและพักอยู่ห้องไหนกันแน่ จนในท้ายที่สุด ระหว่างที่แม่ของเธอพาเธอออกไปข้างนอก มันก็เป็นจังหวะที่ชายคนนั้นกลับเข้าบ้านมาพอดี ออโรราที่ทำทีขึ้นลิฟต์มาพร้อมกัน เธอก็เลยได้รู้ว่าชายปริศนาคนนั้น เขาพักอยู่ห้องเดียวกัน ซึ่งก็คือห้อง 5E ห้องสุดท้ายสุดทางเดินฝั่งตรงข้าม รวมถึงเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเพื่อนบ้านคนนี้สามารถฆ่าปีศาจได้จริงหรือเปล่า ออโรราก็เลยแอบตามเข้ามาในคืนที่ชายปริศนาเดินตรงไปที่ไชน่าทาวน์โดยในจังหวะที่เธอแอบตามมาเรื่อยๆ มันก็มีช่วงที่ชายคนนี้สงสัย ขนาดที่วกกลับมาดูตรงถังขยะเลยว่ามีใครตามเข้ามาหรือเปล่า แต่ก็ยังโชคดีที่ตัวเด็กสาวพกผ้าห่มมาด้วย เธอที่นอนขดอยู่ใต้ถังขยะและเอาผ้าห่มคลุมตัวเอาไว้ ด้านชายปริศนาก็เลยเข้าใจว่าที่ใต้ถังขยะเป็นเพียงแค่กองผ้าธรรมดาเท่านั้น เมื่อหมดความคาใจเขาก็เลยเดินตรงไปทำธุระตัวเองต่อ จนเปิดโอกาสให้ออโรราสามารถสะกดรอยตามเข้ามาต่อได้ และแล้วหลังจากที่ออโรราได้เดินตามเพื่อนบ้านคนนี้มาสักพัก เธอก็ได้เห็นว่าเขาเดินเข้าไปในตรอกมืดๆซึ่งข้างหลังก็มีคณะเชิดมังกรเดินตามเขาเข้าไปทว่าเมื่อเข้ามาจนสุดทาง มันก็ได้มีผู้ปริศนาโยนออกมาใส่พวกคณะเชิดสิงโต พร้อมกับทางด้านชายปริศนาที่เข้ามาก่อน เขาก็กระโดดออกมาใช้ไม้เท้าคู่ใจฟาดจัดการกับคนหัวขบวน หลังจากนั้นเหล่าบรรดานักฆ่ามากมายที่ซ่อนตัวอยู่ภายในตัวมังกร พวกมันก็ได้โผล่ออกมาเล่นงานชายข้างบ้าน พร้อมกับอาวุธที่มีกันครบมือทั้งนั้น โดยที่ต่อไปนี้ผมจะขอเรียกชายข้างบ้านว่าเนเบอร์นะครับ เพียงแค่ไม่กี่อึดใจเนเบอร์เขาก็ได้ลุยเดี่ยวไปจัดการกับพวกนักฆ่าตรงหน้า ซึ่งฝีมือการต่อสู้ของเขามันก็โคตรจะโหดโคตรอันตราย ขนาดเป็นการต่อสู้แบบ10รุมหนึ่งก็ยังเอาเขาไม่ลง ไม่ว่าพวกมันจะวิ่งถืออะไรออกมาเพิ่ม เนเบอร์เพศของเราก็ได้ใช้ไม้เท้าที่ความจริงก็เป็นกระบองสองท่อนไล่ฟาดฟันจัดการพวกมันจนยับ แต่ในระหว่างที่เขากำลังไล่กระทืบพวกนักฆ่าอยู่นั้น ด้านออโรราที่แอบตามมาและก็ยืนมองจากข้างบนอยู่ตลอด เธอกลับได้จินตนาการไปว่าเนเบอร์กำลังไล่จัดการกับปีศาจมังกรชั่วร้าย ซึ่งในตอนที่เขาใช้มีดของพวกมัน วิ่งเข้าไปเชือดไอ้พวกที่กำลังหลบอยู่ในตัวมังกร เธอก็เห็นว่าเนเบอร์เชือดตัวมังกรควักไส้ออกมา แล้วก็ยังตัดหัวมันทิ้งแบบโคตรจะโหด ท้ายที่สุดเมื่อการต่อสู้ของเนเบอร์จบลง ในตอนที่เขาเดินกลับบ้านตัวเอง เด็กสาวก็ได้แอบสะกดรอยตามกลับมาเช่นเคย และเนื่องจากเนเบอร์ก็คงเหนื่อยล้ากับการต่อสู้เมื่อกี้ บวกกับตัวเขาที่บาดเจ็บมันก็มีเลือดหยดมาตามทางด้วย พระเอกของเราก็เลยต้องโฟกัสกับการเช็ดเลือดพวกนั้น จนทำให้เขาไม่ทันได้สังเกต ว่ามีเด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งแอบตามเขามาตลอด และถึงแม้จะมีจังหวะที่เขาเห็นออโรราไปเคาะประตูบ้านตัวเอง แต่เนเบอร์ก็ยังรู้สึกว่าเธอเป็นแค่เด็กสาวธรรมดา คงจะไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับเขาหรอกมั้ง แต่ฝั่งเด็กสาวเรื่องราวของเขามันกลับวนเวียนในหัว จนทำให้ระหว่างที่พ่อกับแม่ของเธอสอน ถึงเรื่องที่ไม่ควรออกบ้านในยามวิกาลคำสอนทุกอย่างมันก็ไม่ได้เข้าหัวเธอมาแม้แต่น้อยซ้ำร้ายเธอก็ยังคงเห็นเจ้าปีศาจกระต่าย ที่มันกำลังพยายามทำอะไรบางอย่างใต้เตียงเธอ และสุดท้ายมันก็ได้มุดทะลุพื้นลงไปข้างล่างทว่าพ่อและแม่ของเธอที่ไม่ได้เชื่อเรื่องไร้สาระพันนี้ ทั้งสองคนก็เลยพยายามบอกให้ลูกสาวนอน โดยให้เธอฝากความกังวลทุกอย่างเอามาไว้ในกระเป๋าเสื้อขาว แต่ยังไงซะหลังจากที่ออโรราข่มตานอน ไม่นานเจ้าปีศาจใต้เตียงมันก็ได้กลับมาอีกครั้ง แถมครั้งนี้มันก็ยังโผล่ทะลุพื้นขึ้นมาแบบตัวโคตรใหญ่ ถึงขนาดที่พ่อและแม่ของเธอก็ได้ยินเสียง ทั้งสองคนก็เลยรีบเข้ามาดูเพราะกลัวจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาว แต่การตัดสินใจทำแบบนั้น มันกลับทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับปีศาจร้าย จนสุดท้ายพ่อและแม่ของออโรราก็ได้ถูกปีศาจตัวนั้นเขมือบเข้าไป โดยทิ้งเหลือไว้แต่เพียงเสียงกรีดร้องที่เด็กสาวต้องนอนทนฟังมาตลอดทั้งคืนจนกระทั่งเมื่อเวลามาได้ล่วงเลยไปถึงเช้าวันต่อมา ออโรราเธอก็ได้ตื่นจากเสียงนาฬิกาปลุกของห้องพ่อแม่ เด็กสาวที่คาใจว่าทำไมพ่อถึงไม่ปิดนาฬิกาสักที เธอก็เลยมาดู แต่เนื่องจากเธอก็กลัวปีศาจที่พื้น ออโรราก็เลยขี่เจ้าฮิปโปมีล้อด้วยการใช้ไม้ถูพื้นค้ำมันมาตามทางเรื่อยๆ และเมื่อเธอผลักประตูห้องพ่อแม่เข้าไป ภาพที่เห็นตรงหน้ามันก็มีแต่ความว่างเปล่า พร้อมกับสภาพห้องที่มันเละไม่เป็นท่า ออโรราก็เลยเข้าใจว่าพ่อกับแม่คงถูกเจ้าปีศาจเขมือบไปแล้ว หลังจากนั้นทั้งวันเธอก็เลยต้องทนใช้ชีวิตคนเดียวมาตลอด แถมเมื่อตกดึกเธอที่ต้องกลับเข้าไปนอนในบ้าน เพื่อจะหลบเลี่ยงเจ้าปีศาจ ออโรราก็เลยพยายามไม่แตะต้องที่พื้น แต่สุดท้ายก็มีจังหวะที่เธอพยายามปีนขึ้นเตียง จนรองเท้าบูทที่เธอสวมมามันตกลงไปที่พื้น ไม่นานเจ้าปีศาจก็ได้ใช้หนวดเจาะพื้นขึ้นมาตามเสียง โดยมันก็เอาหนวดจิ้มเบอร์รี่ที่มันหล่นที่พื้นลงไปกินด้วยทว่าเบอร์รี่มันอาจไม่ถูกใจเท่าเนื้อคน เพราะจู่ๆเจ้าปีศาจก็ได้พ่นเม็ดเบอร์รี่กลับขึ้นมา ซึ่งเม็ดเบอร์รี่ก็ได้ปลิวไปกระแทกโคมไฟในห้อง ฝั่งเด็กสาวที่ไม่รู้จะทำยังไง เธอก็เลยโยนผ้าห่มไปปิดรูเอาไว้ แต่ไอ้เจ้าปีศาจร้ายมันกลับดูดผ้าห่มลงไป แถมพอมันรู้ว่ามีคนอยู่บนหัว มันก็พยายามโผล่จากพื้นมาหาทั้งตัวว่าออโรราอยู่ตรงไหน ซึ่งก็โชคดีที่ออโรราเธอเกาะอยู่บนเตียงจนแน่นทำให้เมื่อมันไม่เจออะไร เจ้าปีศาจก็เลยถอดใจกลับลงไปใต้พื้น หลังจากนั้นในตอนเช้า ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านก็ได้กลับมาเรียบร้อยตามเดิม ออโรราก็เลยสงสัยเหมือนกันว่าเธอน่ะคิดไปเองหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าในตอนที่เธอมองไปที่โคมไฟ เม็ดเบอร์รี่ที่ทำให้โคมไฟแตกมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม เธอก็เลยมั่นใจว่าไม่ได้คิดไปเองแน่ๆ นั่นก็เลยทำให้ออโรราที่เข้าใจ ว่าในการจะมาจ้างเนเบอร์มาจัดการกับปีศาจ เธอจะต้องเอาเงินค่าจ้างพร้อมกับคำสั่งไปหยอดไว้ในตู้จดหมายของเนเบอร์ ออโรราที่เป็นเพียงแค่เด็กสาวธรรมดาเท่านั้น เธอก็เลยตัดสินใจไปขโมยเงินบริจาคมาจากโบสถ์แล้วก็ได้เอาเงินทั้งหมดใส่ซองไปหยอดไว้ในตู้จดหมายของเนเบอร์ พอเนเบอร์หยิบมันไปอ่าน เขาก็เลยได้เจอสัญญาว่าจ้างจากเอที่ขอให้เขาช่วยไปจัดการปีศาจใต้เตียงได้ไหม แถมระหว่างที่เขากำลังนับเงินอยู่นั้น ออโรราเธอก็เดินมาเคาะประตูห้องถามว่าเงินเท่านั้นมันพอไหม พระเอกของเราก็เลยแปลกใจมากๆว่าเป็นเด็กสาวคนนี้นี่เหรอที่ตั้งใจจะมาว่าจ้างเขา เนเบอร์เอาเธอเข้ามาถามข้างในว่าเธอชื่ออะไร และเธอเอาเงินพวกนี้มาจากไหนกันแน่ ฝั่งออโรราเธอก็ไม่ได้โกหก เธอบอกไปตรงๆว่าขโมยมาจากโบสถ์แถมเธอก็ยังอธิบายถึงเหตุผลที่มาจ้างเนเบอร์ เพราะเธอเนี่ยเคยเห็นเนเบอร์ฆ่าปีศาจมังกรที่ไชน่าทาวน์มาก่อน พระเอกของเราก็เลยเพิ่งรู้ตัว ว่าเด็กสาวคนนี้กลายเป็นพยานที่เห็นเขาลงมือฆ่าคนไปซะแล้ว แต่ยังไงซะเนเบอร์ก็ยังสงสัยว่าพ่อกับแม่เธอไปไหน รวมถึงทั้งสองคนนั้นเชื่อเรื่องปีศาจของออโรราหรือเปล่า ออโรราก็เลยบอกว่าตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกทว่าตอนนี้ทั้งสองคนก็ถูกเจ้าปีศาจกินไปแล้ว เมื่อไม่รู้จะไปพึ่งใคร ฝั่งเด็กสาวก็เลยเลือกมาว่าจ้างเนเบอร์นั่นแหละ เพื่อตัดปัญหาพระเอกของเราก็เลยขอให้เธอพาไปดูปีศาจในห้องได้ไหม ออโรราก็เลยนำทางเดินเขาพาเข้ามาในห้อง และที่สำคัญในตอนที่เธอพาเนเบอร์เข้ามาดูในห้องพ่อกับแม่ ที่ตอนนี้สภาพห้องมันก็เละโคตรๆพอเนเบอร์เขาลองเช็คดู ปรากฏว่าภายในห้องมันก็มีปลอกกระสุนถูกทิ้งเอาไว้ แถมร่องรอยการต่อสู้ มันก็ยังไม่ใช่ร่องรอยของปีศาจแต่เป็นรอยกระสุนที่กราดยิงเป็นเส้นต่างหากล่ะ อีกอย่างจากไส้ของหมอนที่มันกระจายไปทั่วห้อง พระเอกของเราก็เลยเข้าใจได้ ว่าทำไมถึงไม่มีใครได้ยินเสียงปืนเลย จากหลักฐานที่ไปเจอมาทั้งหมด พอเนเบอร์เขาลองเอาเรื่องมาประติดประต่อกันดู เขาก็เลยมั่นใจ ว่าพ่อและแม่ของออโรราต้องถูกลอบฆ่าไม่ได้ถูกปีศาจจากพื้นโผล่ขึ้นมากินอย่างที่เธอเชื่อหรอก และในเมื่อเรื่องพวกนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา สุดท้ายเนเบอร์ก็เลยบอกให้ออโรราเอาเงินกลับบ้านไปซะ เพราะว่าเขาคงรับงานฆ่าปีศาจให้เธอไม่ได้หรอก หลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาในตอนที่เนเบอร์มาหาลาวา หญิงแก่มาดเก่าที่เป็นเจ้าของโรงแรม และก็น่าจะเป็นนายจ้างที่คอยมอบงานฆ่าคนให้กับเนเบอร์ ส่วนเหตุผลว่าทำไมเนเบอร์ถึงต้องมาหาลาวา มันก็เป็นเพราะว่าเขาอยากให้เธอลองเช็คดูหน่อย ว่าพ่อและแม่ของออโรรามีประวัติอะไรปิดบังไว้อยู่หรือเปล่า แถมเขาก็ยังบอกกับเธอไปด้วยว่าเด็กสาวของบ้านนี้บังเอิญไปเห็นเขาในตอนที่ลงมือ หมายความว่าออโรราก็กลายเป็นพยานปากสำคัญไปแล้ว แต่ก็ยังโชคดีที่เธอเข้าใจว่าเขาฆ่าปีศาจไม่ได้ฆ่าคน รวมถึงพ่อแม่เธอที่หายไป ออโรราก็คิดว่าเป็นฝีมือของปีศาจ แต่ความจริงทั้งสองคนนั้นถูกนักฆ่าขึ้นมาลอบสังหารตั้งหากล่ะทำให้พอลาว่าเธอรู้เรื่องนี้ เธอก็เลยรับปากไปว่าจะไปลองตามสืบให้ แต่ยังไงซะเด็กสาวคนนี้ก็เห็นหน้าเขาแล้ว แถมเธอก็ยังรู้ด้วยว่าเขาไปทำอะไรมา ลาวาก็เลยยื่นคำขาดให้เนเบอร์ไปจัดการกับออโรราซะ เพราะไม่งั้นเรื่องมันอาจจะซวยจนสาวมาถึงตัวเธอก็ได้ พอกลับมาบ้านพระเอกของเราก็เลยมานั่งคิดว่าเขาจะเอายังไงดี จะให้ไปจัดการกับเด็กสาวธรรมดาแบบนั้น มันก็ดูจะไม่ใช่ทางเขาสักเท่าไหร่ แถมที่สำคัญระหว่างที่เนเบอร์เขากำลังชั่งใจกับเรื่องนี้ มันก็เหมือนมีใครบางคนกำลังเข้ามาในห้องของออโรราซึ่งฝั่งเด็กสาวก็ได้จินตนาการไปว่ามันน่าจะเป็นปีศาจที่กำลังขึ้นมา แต่เนเบอร์ก็รู้ดีว่ามันคงไม่ใช่แบบนั้น และเขาก็ได้ตัดสินใจไว้แล้ว ว่าเขาจะไม่ยอมให้นักฆ่าหน้าไหนมาจัดการกับออโรราแน่ๆ ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น พระเอกของเราก็ได้เข้ามาหาเด็กสาวเพื่อจะบอกให้เธอซ่อนตัวเอาไว้ ส่วนตัวเขานั้นก็ได้ไปดับไฟทั่วห้อง หลังจากนั้นก็ปีนขึ้นไปรอบนเพดาน ราวกับว่าเขาตั้งใจจะรอจัดการกับนักฆ่าที่แอบเข้ามาในห้องนั่นแหละ ไม่นานนัก ปรากฏว่าก็ได้มีนักฆ่าคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับปืนในมือ พระเอกของเราก็ได้รอจังหวะที่หมอนี่มันเดินมาใต้ตัวเขา เมื่อเดินมาถึงแล้ว ทันใดนั้นเขาก็ได้ใช้ขาล็อกคอมันเอาไว้ทว่าไอ้เจ้านี่มันก็เป็นนักฆ่ามากฝีมือเหมือนกัน แถมก็ยังสามารถรับมือกับการลอบโจมตีของเนเบอร์ได้ด้วย พอหลุดจากการถูกรัดคอ ฝั่งนักฆ่าปริศนาก็ได้โจมตีเนเบอร์กลับไป ซึ่งเนเบอร์ก็ถูกต่อยจนกระเด็นทะลุหน้าต่างลงมาเลย แถมที่สำคัญระหว่างที่เขากำลังโดนกระทืบอยู่นั้น มันก็ยังมีนักฆ่าสาวอีกคนหนึ่งที่แอบปีนเข้ามาหาออโรราผ่านหน้าต่างในห้องนอน ซึ่งถึงแม้เนเบอร์จะรู้ว่ามีอีกคนเข้ามาด้วย แต่เขาในตอนนี้ที่ถูกซ้อมจนปางตายเหมือนกันก็ไม่สามารถทำอะไรได้ สุดท้ายเนเบอร์ที่กำลังถูกบีบคอให้ขาดอากาศหายใจ เขาก็เลยใช้โคมไฟข้างๆทุบหัวนักฆ่าตรงหน้า แต่มันก็ยังไม่วาย เพราะว่าเขาก็ยังถูกมันใช้ตีนดันหน้าเอาไว้ แถมหลังจากนั้นก็ยังสะบัดรัดเขากลับมาล็อกคออีก ก่อนจะหมดลม พระเอกของเราก็เลยใช้2นิ้วทิ่มเข้าไปกดหลอดลมของนักฆ่า จนทั้งสองคนที่ขาดอากาศหายใจเหมือนกัน ก็ได้สลบเหมือดลงไปกองที่พื้นพร้อมกันไปเลย และในเมื่อตอนนี้เนเบอร์ก็สลบไปแล้วด้านนักฆ่าสาวที่ตามมาเจอว่าออโรราแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้า เมื่อเจอตัวเธอก็เลยตั้งใจจะลั่นไกจัดการกับออโรราในนี้นี่แหละ แต่ปรากฏว่าในจังหวะที่เธอกำลังลั่นไก ไอ้เจ้าปีศาจร่างยักษ์ที่ตามหลอกหลอนออโรรามาตลอด จู่ๆมันก็โผล่มาจากพื้นและได้เข้าไปเขมือบนักฆ่าสาวทั้งเป็น โดยที่ก่อนจะตายตัวนักฆ่าสาวก็ถูกเจ้าปีศาจเล่นงานจนเละ โดยที่ออโรราก็ได้แต่เพียงทนดูและทนฟังไปเท่านั้น จนกระทั่งเมื่อเนเบอร์เขาฟื้น เนเบอร์ก็รีบตามมาดูว่าตอนนี้ออโรรายังปลอดภัยดีไหม ซึ่งก็ถือว่ายังโชคดีมากๆที่ตอนนี้เด็กสาวยังปลอดภัย พระเอกของเราก็เลยอุ้มออโรรามาถาม ว่าอีเจนักฆ่าอีกคนนึงไปไหนแล้ว ออโรราก็เลยตอบไปตรงๆว่าโดนปีศาจกินไปแล้วไงทว่าเนเบอร์ที่ไม่เชื่อเขาก็เลยลองมาเช็คดู จนมั่นใจว่านักฆ่าคนนั้นคงหนีไปทางหน้าต่างแล้วแหละ เมื่อจบเรื่องในคืนนี้ไปแล้ว เพื่อแก้ปัญหาตรงหน้า เนเบอร์ก็เลยจำเป็นต้องเอาร่างของนักฆ่าผู้ชายมาจัดการทิ้งก่อน โดยที่เขาก็ได้ลากหมอนี่มาชำแหละในห้องน้ำแต่ก่อนจะลงมือพระเอกของเราก็ต้องขวัญเสีย เพราะออโรราเองก็เหมือนจะรู้ว่าเขากำลังจะทำอะไร แถมเมื่อไม่เหลือทางให้แก้ตัว พระเอกของเราก็ต้องจำใจบอกว่าเขากำลังหาทางกำจัดร่างของชายคนนี้ แต่เขาก็คงไม่ได้อยากให้เด็กสาวรู้ detail การทำงานของเขาหรอกนะ พระเอกของเราก็ได้ปิดประตูห้องน้ำเพื่อให้เธอรออยู่ข้างนอก จนกระทั่งในตอนเช้าเมื่อเขาจบงาน เขาก็เรียกให้เธอเข้ามาช่วยห่อเนื้อสักหน่อย เนื่องจากตอนนี้พวกเขาทั้งสองฝ่ายก็ไม่เหลืออะไรให้ปิดบังกันแล้ว เนเบอร์ก็เลยสารภาพกับออโรราไป ว่านักฆ่าเมื่อคืนมันอาจจะมาฆ่าเธอหรือว่าฆ่าเขาก็ได้ ส่วนไอ้เรื่องที่ไชน่าทาวน์เขาก็ไม่ได้ฆ่าปีศาจมังกรอะไรหรอก ตอนนั้นเขาไปฆ่าพวกแก๊งค้ายาชั่วต่างหาก หมายความว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันก็ไม่ได้มีปีศาจเข้ามาเกี่ยวอย่างที่ออโรราคิด แต่ฝั่งออโรราก็ยังเถียงอย่างหลังชนฝา เพราะว่าเธอที่เคยเห็นมันมาก่อนก็มั่นใจมากๆว่าปีศาจมีจริง แถมระหว่างที่พวกเขากำลังช่วยกันจัดการกับเรื่องของเนื้อ มันก็ยังมีผู้หญิงที่มาจากนักสังคมสงเคราะห์มาเคาะประตูหาออโรราเนื่องจากมันใกล้ถึงเวลาที่ออโรรากับพ่อแม่บุญธรรมคนใหม่ต้องรายงานตัวแล้ว เมื่อเจอแบบนี้เนเบอร์ก็ได้ตีเนียนเป็นพ่อของออโรราไปเลย บวกกับที่ภายในบ้านของออโรรามันก็เละมากๆ เนเบอร์เขาก็เลยพยายามตบปากรับคำไปว่าเดี๋ยวจะไปเจอเอง พร้อมกับที่เขาก็รีบรับนามบัตรมาแล้วก็บอกให้เธอกลับไปซะ ส่วนทางฝั่งเบรนดาหญิงสาวที่มาจากนักสังคมสงเคราะห์ เธอก็ดูจะแปลกใจกับการกระทำเมื่อกี้ของเนเบอร์อยู่เหมือนกัน และที่สำคัญเธอเองก็มั่นใจมากด้วย ว่าเนเบอร์ต้องไม่ใช่พ่อของออโรราแน่ๆ เธอก็เลยรายงานกลับไปหาคนของตัวเองว่าคนนี้ไม่ใช่พ่อ แต่เนเบอร์ก็เหมือนจะรู้เหมือนกัน ว่าเธอก็ไม่ได้มาจากนักสังคมสงเคราะห์ทว่าจากคำบอกของเบรนด้าเมื่อกี้ ที่บอกกับเขาว่าออโรราเปลี่ยนครอบครัวมา3ครั้งแล้ว พระเอกของเราที่คาใจกับเรื่องนี้มากๆ เขาก็เลยมาถามกับเด็กสาวว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ฝั่งออโรราก็เลยบอกไปว่าพ่อและแม่ของเธอที่ผ่านมา พวกเขาก็ทำไม่ดีกับเธอสักเท่าไหร่ ไม่นานนักพ่อและแม่ของเธอแต่ละคนก็จะถูกปีศาจเขมือบเนเบอร์ก็เลยถามสวนไปเลยว่าปีศาจของเธอเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันล่ะ ออโรราก็เลยบอกว่าอยู่ใต้เตียง พระเอกของเราก็เลยไปลองทุบๆส่องๆดู แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรโผล่มาเล่นงานเขาสักอย่าง เขาก็เลยต้องบอกกับออโรราไปตรงๆ ว่ามันไม่ได้มีปีศาจอะไรหรอก และต่อให้ถึงแม้จะมี ถ้าเกิดเขาสามารถจัดการกับมันได้แล้ว เธอจะไปอยู่ไหนต่อล่ะ เธอจะวนเวียนกลับไปอยู่ที่สถานสงเคราะห์ต่อไปหรอ ยังไงทุกวันนี้ก็คงไม่ได้มีใครคิดถึงแล้วก็รักเธอหรอกนะ ซึ่งที่เนเบอร์ต้องพูดแรงกับเธอไปขนาดนั้น มันก็เป็นเพราะว่าเขาอยากให้เธอเข้าใจ ว่าโลกใบนี้มันไม่ได้มีคนที่ดีเต็มร้อยหรือว่าคนที่ชั่วอย่างเดียวหรอก แต่ละคนมันก็ต้องมีทั้งดีทั้งร้ายปะปนกันไป เนเบอร์ก็เลยอยากให้ออโรร่ารับเรื่องพวกนี้ได้ เพราะถ้าเกิดเธอทำได้ เธอก็คงจะไม่ต้องมานั่งทนจินตนาการถึงปีศาจแบบนี้ และที่สำคัญก็ไม่ใช่แค่เรื่องของออโรราเท่านั้นที่เขาต้องจัดการ เพราะมันก็ยังมีเรื่องของนักฆ่าที่ถูกส่งมาฆ่าเขากับออโรราด้วย เพื่อจัดการกับปัญหาเรื่องนี้ พระเอกของเราก็ได้เดินถือกระเป๋าลากกลับไปหาลาวา ซึ่งเขาก็ได้ถามเธอไปว่าเธอส่งนักฆ่าสองคนมาจัดการกับออโรราใช่ไหม แต่ลาวาก็ตีมึนบอกไปว่าไม่ใช่หรอก มีหนำซ้ำพอเนเบอร์ถามถึงนักฆ่าสาวที่รอดมาได้ เธอก็ยังปฏิเสธไปอย่างเสียงแข็งว่าไม่รู้อะไรทั้งนั้น แต่ยังไงถ้าเกิดเป็นเธอจริง มันก็สมควรแล้วไหมที่เธอต้องกำจัดพยาน เพราะว่าเด็กสาวคนนั้นก็เคยเห็นหน้าเขา แถมก็ยังรู้ด้วยว่าเนเบอร์ทำงานเป็นนักฆ่า และเรื่องพ่อแม่บุญธรรมของเธอ ลาว่าก็ไปตามสืบมาแล้ว ซึ่งเธอก็บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรน่าสงสัยทั้งนั้น ประวัติของสองคนนี้มันแทบจะน่าเบื่อเกินไปด้วยเลยละมั้ง พอพูดจบลาวาก็เลยถามกลับไป ว่าตอนนี้ออโรร่าอยู่ไหน พระเอกของเราก็เลยชี้ไปที่กระเป๋าลากใบเล็ก นั่นก็เลยทำให้ลาวาโล่งใจที่รู้ว่าออโรร่าถูกจัดการไปแล้ว แต่ไม่ทันไรเด็กสาวที่แอบตามเนเบอร์มาก็ได้โผล่มาตรงหน้าพวกเขาทำเอาทั้งตัวเนเบอร์รวมถึงลาวาก็ต่างงงเป็นไก่ตาแตกกันไปเลย ส่วนออโรราก็ถามเนเบอร์ไปว่าจะทิ้งเธอเหรอทำไมถึงทำแบบนี้กันล่ะ ที่ผ่านมาเธอเชื่อใจเนเบอร์มากเลยนะทว่าทางฝั่งลอร่าก็ถามไปเหมือนกัน ว่าไอเรื่องทั้งหมดเนี่ยออโรราเธอต้องการอะไร พระเอกของเราก็เลยบอกว่าเธอมาจ้างเขาให้ไปฆ่าปีศาจใต้เตียง เมื่อรู้เหตุผลแบบนั้นลาวาก็เลยขำออกมา แถมเธอก็ยังบอกกับทั้งสองคนมาด้วย ว่าถ้าเกิดเนเบอร์ยังเลือกไม่ลงมืออะไรกับออโรราพวกเขาก็ยังหวังจะได้นอนหลับสนิทกันเลยนะ เพราะหลังจากนี้ต่อไป มันจะต้องมีนักฆ่าอีกมากมายตามไปจัดการกับพวกเขาแน่นอน เอาล่ะ เมื่อพวกแกหมดธุระแล้วก็ออกจากร้านฉันไปซะลอร่าได้ไล่ตะเพิดทั้งสองคนออกมา ด้านพระเอกของเราที่ไม่รู้จะเอายังไงต่อ เขาก็เลยเลือกพาเธอมากินข้าวที่ร้านติ่มซำก่อน แต่ปรากฏว่าระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งกินข้าวแล้วก็พูดคุยกันอยู่ นักฆ่าที่ลอร่าเหมือนจะส่งมาก็ได้โผล่มาตรงโต๊ะ ซึ่งมองดูเนเบอร์ก็รู้แล้วว่าหมอนี่เป็นนักฆ่าแน่ แต่ก่อนที่มันจะเกิดอะไรบานปลาย เขาก็ได้ขอให้หมอนี่กลับไปก่อน เพราะว่าเขากับเด็กสาวก็กำลังกินข้าวกันอยู่ จะมากวนแบบนี้มันไม่เสียมารยาทไปหน่อยเหรอ สุดท้ายฝั่งนักฆ่าที่ไม่สามารถลงมืออย่างโจ่งแจ้งได้ หมอนี่ก็เลยยอมถอยกลับไปตามคำบอกของเนเบอร์เมื่อกี้ ส่วนฝั่งเนเบอร์กับออโรราหลังจากพวกเขานั่งกินข้าวกันเสร็จแล้ว พระเอกของเราก็ได้เดินจูงมือเธอกลับมาบ้าน แต่ระหว่างนั้นข้างหลังพวกเขา มันก็มีนักฆ่าพร้อมอาวุธครบมือตั้ง7คนตามมาเขามาตลอด ซึ่งนี่ก็หมายความว่าอีกไม่นานนี้ พวกนักฆ่าทั้ง 7 คนต้องตามมาจัดการกับเนเบอร์แล้วก็ออโรราถึงบ้านแน่นอน แต่ก่อนจะถึงช่วงเวลานั้น มันก็เป็นจังหวะที่เนเบอร์ผู้ที่สวมรอยเป็นพ่อของออโรราต้องมานั่งคุยกับเบรนด้าเรื่องเด็กสาวกันซะก่อน โดยไม่นานหลังจากนั้นเบรนด้าก็ได้โผล่มาตามนัด ในตอนแรกพระเอกของเรากับเด็กสาวก็ได้ต้อนรับเบรนด้าเป็นอย่างดี แต่ปรากฏว่าหลังจากที่คุยกันไปได้ไม่นาน เนเบอร์เขาก็เหมือนจะรู้ว่าพวกนักฆ่ากำลังมาแล้ว เพื่อป้องกันตัวเองเขาก็เลยพยายามปิดไฟทั่วทั้งบ้านทำเอาเบรนด้าเธอสงสัยมากๆว่าเนเบอร์กำลังตั้งใจทำอะไรกันแน่ทว่าพระเอกของเราก็ไม่สน เขาก้มหน้าก้มตาดับไฟต่อไป รวมถึงเขาก็ยังบอกให้ออโรราไปซ่อนในห้องด้วย และไม่ว่ายังไงถ้าเกิดไม่ใช่เขาที่บอกให้ออกมาออโรราก็ต้องซ่อนอยู่ใต้เตียงห้ามออกมาเด็ดขาด และหลังจากที่เขาส่งเด็กสาวเข้าไปซ่อนตัวในห้องแล้ว พระเอกของเราก็ได้บอกกับเบรนด้าไปตรงๆ ว่าเขาน่ะมั่นใจพ่อและแม่ที่ผ่านมาของออโรราทั้งหมด คงถูกใครบางคนตามมาฆ่าทิ้ง โดยที่ออโรราเธอก็สร้างเรื่องขึ้นมาว่าพ่อและแม่ถูกปีศาจเขมือบไป แต่ความจริงผู้คนเหล่านั้นน่าจะถูกลอบฆ่าไปต่างหาก ถ้าเกิดมีใครสักคนสามารถช่วยเรื่องนี้ได้ พระเอกของเราก็อยากให้เบรนด้าไปบอกพวกนั้นให้เร็วที่สุด ตอนแรกเบรนด้าก็ไม่เข้าใจว่าเนเบอร์กำลังสื่ออะไรกันแน่ แต่พอเนเบอร์ชี้ไปนอกหน้าต่าง เพื่อให้เธอดูว่ากำลังมีคนบุกมาฆ่าออโรรากับเขาจริงๆ สุดท้ายเบรนด้าก็เลยเข้าใจแล้วว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ตัวเธอที่ความจริงเป็น FBI ก็เลยติดต่อไปหาลูกน้อง เพื่อยืนยันว่าข้างล่างมีคนน่าสงสัยกำลังเข้ามาจริงๆใช่ไหม ลูกน้องเธอก็เลยยืนยันว่าใช่ แถมไม่นานหลังจากนั้น ปรากฏว่าลาวาก็ได้มาเคาะประตูหน้าบ้าน ซึ่งเธอก็มาที่นี่เพราะว่าเหตุผลต้องการกำจัดออโรราและเธอก็ไม่เข้าใจมากๆ ว่าทำไมพระเอกของเราถึงไม่จัดการกับเด็กสาวคนนั้นสักที ถ้าเป็นปกติป่านนี้เนเบอร์คงกำจัดความเสี่ยงอย่างออโรราไปแล้ว แต่ก็ไม่รู้ทำไมตอนนี้เนเบอร์ถึงเปลี่ยนไปขนาดนั้น พระเอกของเราก็ได้ตอบว่าเขาคงรู้สึกดีละมั้งที่เขาได้กลายเป็นเพื่อนบ้านแสนดีกับเด็กสาวคนนั้น และตอนนี้เขาก็ยังรู้สึกว่าการเป็นเพื่อนบ้านแสนดี มันน่าจะมีความสุขแล้วก็สนุกกว่าการเป็นนักฆ่าของลาวาด้วย นั่นก็เลยทำให้ลาวาที่สูญเสียหมากคนสำคัญไป เธอก็เลยพยายามพูดเตือนสติเนเบอร์ว่าสุดท้ายแล้วเนเบอร์จะไม่สามารถปกป้องเด็กสาวคนนั้นได้หรอกนะ เขาน่ะอยากให้เนเบอร์เข้าใจและกลับมาซะ แต่ก็ดูเหมือนว่าเนเบอร์จะไม่สนคำพูดอะไรของเธอทั้งนั้น แถมเขาก็ยังกดลิฟต์ส่งเธอกลับลงไปข้างล่างด้วย นั่นก็เลยทำให้จากการทำแบบนี้ มันก็เหมือนเป็นการประกาศว่าเนเบอร์ได้ตั้งตัวเป็นศัตรูกับลาวาไปซะแล้ว ในเมื่อมันก็ช่วยไม่ได้ ถึงแม้ลาวาจะเสียดาย เธอก็คงตั้งใจจะกำจัดออโรราพร้อมกับเนเบอร์ไปพร้อมกันนั่นแหละ รวมถึงในตอนที่เนเบอร์เขากลับเข้ามาในบ้าน แบรนดาก็ได้บอกกับเขาไป ว่าเธอกับพวกก็ตามสืบเรื่องการหายตัวไปของพ่อและแม่ของออโรรามานานแล้ว แต่ที่ผ่านมาพวกเธอก็ยังไม่เคยเจอเบาะแสอะไรทั้งนั้น ทุกครั้งพ่อและแม่ของเธอจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมแบรนดาถึงไม่เคยตามสืบได้ แต่ปรากฏว่าระหว่างที่พวกเขากำลังปรึกษากันอยู่ ดูเหมือนว่านักฆ่าที่ลาวาส่งมาก็ใกล้จะมาถึงแล้ว พระเอกของเรารวมถึงเบรนด้าก็เลยต้องรีบเช็ค จนออโรราที่จินตนาการไปว่าปีศาจมันใกล้จะโผล่มา เธอก็ได้กรีดร้องโวยวายบอกให้ทั้งสองคนอย่ามาอยู่ตรงพื้น แต่จะทำยังไงได้ เพราะพวกเขาก็ต้องรอรับมือกับนักฆ่าที่กำลังบุกเข้ามา พระเอกของเราก็เลยต้องบอกให้ออโรราซ่อนตัวไปก่อน ส่วนเขากับเบรนด้าก็รีบเดินมาดักพวกนักฆ่าตรงหน้าประตู ซึ่งถ้าเกิดพวกมันบุกเข้ามาเมื่อไหร่ พวกเขาทั้งสองคนก็จะเปิดฉากเล่นงานไปก่อนเลย แต่ก่อนที่พวกมันจะเปิดประตูเข้ามาด้วยความที่คนเหล่านี้ก็มีประสบการณ์กันมาก อย่างแรกที่ฝั่งนักฆ่าเลือกทำมันก็เลยเป็นการจ่อปากกระบอกปืนมาที่ประตู หลังจากนั้นก็ได้ลั่นไกยิงทะลุประตูเข้ามา ซึ่งกระสุนก็ได้ถูกอัดเข้าไปเต็มร่างของเบรนดาจนทำให้เบรนด้ารวมถึงเนเบอร์ก็ได้ไปอยู่กันไปไกล แต่ถึงอย่างนั้นพระเอกของเราก็ยังเอาปืนของเบรนด้ามาใช้ โดยเขาก็ได้ยิงสวนพวกมันกลับไปทางช่องประตูเมื่อกี้เหมือนกัน จนทำให้นักฆ่าของลาวาถูกเก็บไป2รวมถึง FBI ลูกน้องของเบรนด้าที่รออยู่ข้างล่าง พวกเขาก็ยังโผล่มาถล่มยิงจัดการกับคนของลาวาด้วย พวกนักฆ่าที่ยังรอดก็เลยใช้ร่างของคนตายเป็นโล่กันกระสุนเอาไว้ ระหว่างนั้นก็ช่วยกันถีบประตูพังเข้ามา จนในท้ายที่สุดก็สามารถเข้ามาหลบกระสุนในบ้านของออโรราได้ ซึ่งตอนนี้นักฆ่าของลาวาก็ยังเหลือกันอีกเยอะ ส่วนเพจของเราที่ลากเบรนด้าเข้ามาหลบในห้องน้ำด้วยความที่กระสุนในปืนก็หมด เขาก็เลยพยายามลองค้นตัวเบรนด้าดู เพื่อจะหาดูว่าเธอคนนี้เก็บแม็กสำรองไว้ตรงไหน แต่ปรากฏว่าระหว่างที่เขากำลังค้นตัวเธออยู่นั้น เบรนด้าที่โชคดีสวมเสื้อเกราะมาด้วย จากการถูกยิงแบบเต็มๆเมื่อกี้เธอก็เลยไม่ได้เป็นอะไรมาก พอฟื้นขึ้นมา เธอก็เลยใช้ส้นสูงจ่อหน้าเนเบอร์เอาไว้ เพื่อเป็นการบังคับให้เนเบอร์ส่งปืนคืนมา พระเอกของเราที่ไม่ต้องการมีเรื่องเขาก็เลยยอมส่งคืนมาให้ และเมื่อเขาส่งปืนคืนเบรนด้าไปแล้ว พระเอกของเราก็พยายามก้มฟังที่พื้น เพื่อจะเช็คดูว่าพวกนักฆ่ามันกำลังเข้ามาแล้วหรือเปล่า แต่จู่ๆระหว่างที่เขากำลังเอาหูแนบพื้น แทนที่เขาจะได้ยินเสียงเท้า มันกลับเป็นเสียงอะไรบางอย่างที่กำลังมุดพื้นใกล้เข้ามา เมื่อได้ยินแบบนั้นเพื่อความชัวร์เขาก็เลยบอกให้เบรนด้ารีบขึ้นจากพื้น ซึ่งตัวเนเบอร์เองตอนนี้ก็ได้ปีนไปหลบบนอ่างล้างหน้าก่อนแล้ว เบรนด้าที่ถึงแม้จะงง แต่เธอก็ยอมทำตาม โดยที่เธอก็ได้ปีนมาหลบบนชักโครกส่วนไอ้พวกนักฆ่าด้านนอก ระหว่างที่พวกมันกำลังตามหาตัวพวกเขาอยู่นั้น ก่อนจะเปิดประตู นักฆ่าทั้งหมดก็เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างถัดเข้าไปข้างใน พวกเขาก็เลยเข้าใจว่าในบ้านหลังนี้คงมีสัตว์เลี้ยงด้วยละมั้ง นักฆ่าคนหนึ่งก็เลยเลือกยิงสวนเข้าไปตามเสียง จะได้จัดการกับเจ้าสัตว์ตัวนั้นให้มันจบๆไปซะ แต่ปรากฏว่าพอแสงจากปืนมาสว่างขึ้นมา มันก็ได้ทำให้พวกนักฆ่าได้เห็นว่าสิ่งตรงหน้ามันไม่ใช่สัตว์เลี้ยง แต่เป็นเจ้าปีศาจกระต่ายร่างยักษ์ที่มีเขี้ยวโคตรจะใหญ่อยู่เต็มปากไปหมด แถมที่สำคัญพอเจ้าปีศาจมาถูกยิงก่อน ตัวมันเองก็ได้โผล่เข้ามาเขมือบพวกนักฆ่าแบบเรียงตัว และพวกนักฆ่าที่ไม่สามารถทำอะไรมันได้แม้แต่น้อย ทั้ง5คนนั้นก็เลยเอาแต่กรีดร้องโวยวายกันอย่างเดียว ส่วนทางด้านเนเบอร์กับเบรนด้าที่หลบในห้องน้ำไม่นานนักก็ได้มีนักฆ่าคนหนึ่งถูกเจ้าปีศาจจับโยนทะลุประตูมา พระเอกของเราที่โคตรจะมือไวก็ได้ใช้แปรงสีฟันในมือปาปักเข้าไปเต็มตามัน พร้อมกับที่หลังจากนั้นเบรนด้าก็ยิงซ้ำเพื่อจะได้ปิดปากมันนี่ไม่ให้กรีดร้อง แล้วก็สุดท้ายหลังจากที่เจ้าปีศาจไล่เขมือบพวกนักฆ่าไปสักพัก พวกนักฆ่าข้างนอกก็เหมือนจะจับทางได้ ว่าไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้มันจะไล่เขมือบทุกคนที่ยืนอยู่ตรงพื้น พวกนักฆ่าที่ยังรอดกันอยู่ก็เลยแยกกันไปเกาะกำแพงเอาไว้ แต่ก็มีนักฆ่าคนหนึ่งที่ดวงซวยทำปืนหลุดมือ จนเจ้าปีศาจกระต่ายยักษ์ได้โผล่มาเขมือบเขาจากเสียงเมื่อกี้ รวมถึงเพื่อยื้อเวลา เบรนด้ากับเนเบอร์ก็ได้ช่วยกันโยนร่างของนักฆ่าที่กระเด็นเข้ามาในห้องน้ำเอาออกไปให้เจ้าปีศาจกินข้าวเวลาไปก่อน จนกระทั่งในท้ายที่สุด FBI ลูกน้องของเบรนด้าก็ได้พากันบุกเข้ามาในห้อง ซึ่งพวกนักฆ่าที่ต่างพากันเกาะอยู่ตรงกำแพง ก็เลยไม่สามารถขัดขืนอะไรได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าฝั่ง FBI สามารถจับพวกนักฆ่าได้อย่างง่ายๆ แถมเหล่าบรรดานักฆ่าทั้งหมดที่กลัวปีศาจจะมาเขมือบ ทุกคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่ารีบจับพวกเขาไปที่สอนอเดี๋ยวนี้เลยทำเอาฝั่ง FBI ก็แปลกใจสุดๆ ว่าทำไมพวกมันถึงยอมแพ้ง่ายขนาดนั้น และที่สำคัญก่อนที่ FBI จะพาพวกนักฆ่าออกไปข้างนอก ดูเหมือนว่าเจ้าปีศาจที่จะฉลาดอยู่ไม่น้อย มันก็ได้ใช้หนวดที่โคตรจะยาวโผล่ออกมาดันปิดประตูขังทุกคนเอาไว้ หลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นพวก FBI หรือว่านักฆ่า ทุกคนที่อยู่ตรงพื้นก็ต่างถูกเจ้าปีศาจเขมือบจนเกลี้ยง จนตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ออโรรากับเนเบอร์เท่านั้นที่ยังรอด ซึ่งทางด้านเนเบอร์พระเอกของเราที่ต้องการมาช่วยเด็กสาว เขาก็เลยพยายามเข็นเจ้าฮิปโปมีล้อมาหาออโรราทว่าสุดท้ายก็ดูเหมือนว่าปาฏิหาริย์มันจะไม่มีจริง เพราะไอ้เจ้าปีศาจกระต่ายก็ได้โผล่มางาบเนเบอร์ไปกินแบบเต็มคำ และถึงแม้เขาจะพยายามใช้ไม้ถูพื้นค้ำปากมันเอาไว้ แต่จนแล้วจนรอดเขาก็สู้แรงของเจ้าปีศาจไม่ไหว ท้ายที่สุดเนเบอร์ก็เลยถูกมันลากลงไปกินข้างล่าง แบบที่ออโรราต้องทนดูโดยที่ไม่สามารถช่วยเขาได้สักอย่าง แต่แล้วในตอนเช้า ด้วยความที่ก่อนหน้านี้เนเบอร์ก็ได้แอบพกยาที่เขาเจอในห้องน้ำไปด้วย ในตอนที่ถูกเขมือบเขาก็เลยเอายาเต็มขวดเทอัดปากของมันไป ไม่นานนักเจ้าปีศาจก็เลยยอมคายเขาออกมา จนเปิดโอกาสให้เนเบอร์มีจังหวะปีนหนีกลับขึ้นมาข้างบน ซึ่งพอเด็กสาวเห็นว่าเขายังรอด ฝั่งออโรราก็พยายามช่วยดึงตัวเนเบอร์อย่างสุดกำลัง แต่ยังไงซะถึงแม้จะรอดจากปีศาจมาได้ ลาวาที่ต้องการกำจัดพยานทุกอย่าง เธอที่มาพร้อมกับปืนในส้นสูง ก็ได้เดินเข้ามาในบ้านเพื่อหวังจะมาจัดการกับพวกเขาทั้งสอง ซึ่งเนเบอร์ที่หวังดีกลัวลาวาจะถูกปีศาจเขมือบ เขาก็เลยพยายามบอกให้เธอออกมาจากพื้นตรงนั้นซะ แต่ลาวาที่ไม่เชื่อ เธอก็เอาแต่หัวเราะล้อเลียนเนเบอร์ไปเรื่อย จนกระทั่งพอเจ้าปีศาจกระต่ายมันโผล่มาตรงหน้า ถึงแม้ตอนนี้จะพยายามกระหน่ำยิงจัดการกับมันมากแค่ไหน เพียงแค่กระสุนธรรมดามันก็ไม่สามารถทำอะไรเจ้าปีศาจได้อยู่แล้ว ท้ายที่สุดลาวาก็เลยต้องถูกเจ้ากระต่ายยักษ์เขมือบไปอย่างน่าอนาถ ส่วนทางด้านเนเบอร์กับออโรราพวกเขาทั้งสองคนก็จะพยายามหนีเอาตัวรอดไปทางหน้าต่าง แต่ไอ้เจ้าปีศาจมันก็จะลากเนเบอร์ไปเขมือบอยู่ดี แต่ก่อนที่เขาจะต้องถูกกินแบบเป็นๆออโรราก็ได้ใช้ตัวเองมาขวางเขากับเจ้าปีศาจกระต่าย ซึ่งก็น่าประหลาดใจมากๆ ที่เจ้ากระต่ายมันก็ไม่ยอมทำอะไรเธอ แถมพอเด็กสาวสั่งให้มันหยุดมันก็หยุดด้วย ตอนนี้เนเบอร์ก็เลยเข้าใจแล้ว ว่าเจ้าปีศาจกระต่ายยักษ์ตรงหน้าพวกเขา มันน่าจะมีต้นตอมาจากคำอธิษฐานของออโรราที่เธอก็ได้ขอร้องสิ่งบางอย่างมาใช้ปกป้องตัวเอง มันก็เลยทำให้เจ้าปีศาจกระต่ายตัวนี้ได้ถือกำเนิดขึ้นมา และใครก็ตามที่ทำอะไรไม่ดีกับเธอ มันก็จะโผล่มาเขมือบทุกคนไปหมดทำให้ตอนนี้ทั้งเนเบอร์แล้วก็ออโรราที่เข้าใจแล้ว ตัวเด็กสาวที่สั่งให้มันไม่ทำอะไร เนเบอร์ก็เลยมีเวลาพาเธอไปหนีลงมาข้างล่างได้ และสุดท้ายหลังจากที่พวกเขารอดกันมาแล้ว พระเอกของเราก็ได้ขับรถพาเธอมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ พร้อมกับที่ในท้ายที่สุดตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Dust Bunny โดยในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.5 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato สูงถึง 85%เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องต่อไปครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ